เปิดเผยยุทธการยิงกระต่าย บุรีรัมย์ ยูไนเต็ดจะพาเกมลีกเหนือกับบีจี ปทุมทีมที่มีฟอร์มดีและเป็นคู่ต่อสู้ที่ยากที่สุด นายใหญ่ ปราสาทสายฟ้า กล่าวว่าการพบกับบีจี ปทุมเป็นเหตุการณ์ที่สำคัญ และต้องมีการเตรียมความพร้อมอย่างเต็มที่พร้อมกับการตั้งเป้าที่จะเก็บชัยต่อเนื่อง เนวิน ชิดชอบ ประธานสโมสร บุรีรัมย์ ยูไนเต็ดกล่าวว่าบีจี ปทุมเป็นทีมที่มีฟอร์มดี และเคยทำให้บุรีรัมย์ ยูไนเต็ดต้องเหนื่อยมากในการรักษาแชมป์ในอาเซียนลีกวันนี้ในเกมรักษาแชมป์ไทยลีกบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านช้าง อารีนาเพื่อต้อนรับการมาเยือนของบีจี ปทุม เนวิน ชิดชอบกล่าวว่าเราจะไม่ยอมให้บีจี ปทุมเอาแต้มออกจากบ้านของเราแม้แต่แต้มเดียวก็ตาม การเดินหน้ารักษาแชมป์ไทยลีกจะต้องมุ่งมั่นมากขึ้นและมีวินัยมากขึ้น ทั้งในสนามและนอกสนาม พวกเราเชื่อว่าการรักษาสภาพร่างกายที่แข็งแกร่งจะช่วยให้เราได้ผลลัพธ์ที่ดีต่อเนื่อง บุรีรัมย์ ยูไนเต็ดและบีจี ปทุมมีความต่อสู้ที่แน่นอน และเกมนี้ไม่ใช่เพียงแต่การแข่งขันในเตะฟุตบอลเท่านั้น แต่ยังเป็นการแข่งขันในการบริหารจัดการทีม และการวางแผนทีมที่แข็งแกร่งกว่าจะเป็นผู้ชนะในวันนี้ เราเชื่อว่าบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดจะเป็นทีมที่ดีกว่าในการพบกันวันนี้ เพราะเรามีเสียงเชียร์ของแฟนๆ ที่เป็นกำลังใจที่เหนือกว่าทุกทีมในไทยลีก เกมวันนี้จะเป็นเกมที่ 7 และเราจะพยายามที่จะรักษา 3 แต้มในบ้านเพื่อสร้างชัยชนะ 100% เมื่อผ่านครึ่งทางของเลขแรก พวกเราจะสร้างสถิติไปเรื่อยๆเพื่อความสุขของแฟนๆที่ยืนอยู่เคียงข้างและสู้ไปด้วยกันกับบุรีรัมย์ ยูไนเต็ด ยุทธการยิงกระต่ายที่จะใช้ในเกมวันนี้ต้องเล่นอย่างระมัดระวังและไม่ประมาทตลอด 90 นาที ต้องเดินเกมตามแผนด้วยความอดทนและจบด้วยการยิงกระต่ายให้ได้ถ้าเราประมาทและไม่มีสมาธิดีพออาจจะโดนกระต่ายยิงเหมือนนัดที่แล้ววันนี้จะตัดสินกันด้วยสมาธิของผู้เล่นในสนามและเสียงเชียร์ของแฟนๆที่อยู่บนอัฒจันทร์ เนวิน ชิดชอบกล่าวว่าเราจะทำได้ดีกว่าและเก็บ 3 แต้มในบ้านได้ พวกเราจะส่งบีจี ปทุมกลับบ้านมือเปล่ายังคงพูดคำเดิมให้กำลังใจทั้งผู้เล่นและผู้บริหารบีจี ปทุม แต่ที่ให้ไม่ได้คือ 3 แต้มเพราะแฟนๆบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดต้องการ 3 แต้มอย่างมากเกมนี้เป็นเกมที่สำคัญและมีความต่อสู้สูง พวกเราจะพยายามที่จะเล่นอย่างระมัดระวังและไม่ประมาทใดๆเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด สำหรับโปรแกรมการแข่งขันของบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดจะเปิดสนามช้าง อารีนาเพื่อต้อนรับการมาเยือนของบีจี ปทุม ยูไนเต็ดในวันอาทิตย์ที่ 5 ตุลาคม 2568 เวลา 19 นาฬิกาถ่ายทอดสดทาง AIS PLAY เครดิตภาพ บุรีรัมย์ ยูไนเต็ด ผู้เข้าชม 1239 แท็กที่เกี่ยวข้อง บีจี ปทุม ยูไนเต็ด BYD ซีไลออนซิกลีก 1 บุรีรัมย์ ยูไนเต็ด ปราสาทสายฟ้า เนวิน ชิดชอบ